ทำไมชีวิตจะต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ด้วย ทำไมฉันถึงต้องเป็นคนที่รับเคราะห์รับกรรม ทำไมต้องเป็นฉัน สวัสดีค่ะ ครูจีน่าค่ะ ครูเชื่อว่าหลายคนอ่ะมีคำถามนี้เกิดขึ้นกับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมฉันต้องเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ ทำไมชีวิตฉันต้องตกระกำลำบากแบบนี้ ทำไมความซวยต้องมาหล่นที่ฉัน คุณรู้ไหมว่ามนุษย์เราเป็นพลังงาน พลังงานของเราเป็นพลังงานชนิดเดียวกันกับที่กำเนิดเกิดจักรวาลนี้ แล้วทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงานที่สำคัญพลังงานที่มนุษย์เรามี พลังงานที่สัตว์ทั้งหลายมี พลังงานของจักรวาล ทั่วไปมี มันคือพลังงานเดียวกัน และมันสามารถเคลื่อนตัวเข้าหากันได้มันจะมีคลื่นกระแสไฟฟ้าที่สามารถส่งคลื่นพลังงานนี้ไปหากันได้ พลังงานมันสามารถดึงดูดหากันได้หรือจูนหากันได้ ดังนั้น เมื่อพลังงานของแต่ละคนมันสามารถส่งไปหากันได้ ส่งไปหาทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ได้เราคือพลังงาน พลังงานคือเรา เราคือจักรวาล จักรวาลก็คือเรา เราคือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็คือเรา สิ่งนี้มันจะทำงานสะท้อนกลับกันไปมา ดังนั้นเราและมนุษย์โลกและสิ่งมีชีวิตและทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกพลังงานที่ปล่อยออกจากร่างกายของเรา ออกจากความคิดของเราทุกพลังงานที่ปล่อยออกจากความคิดของเรา มันจะส่งคลื่นที่สามารถจูนเข้าหากับคลื่นของคนอื่นๆได้ มันจึงไม่แปลกเลยที่คนที่ปล่อยคลื่นลบๆ พลังงานลบๆ จะดึงดูดสิ่งที่ มันเป็นลบ มันเป็นคลื่นเดียวกัน คุณเคยสังเกตไหม คนที่คิดลบชอบนินทาชาวบ้าน คนที่อยู่ในพลังงานที่เป็นคลื่นลบ จะดึงดูดคนกลุ่มเดียวกัน เขาจะรู้สึก สบายใจเมื่อได้คุยกับคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือรู้สึกมีความสุขถ้าได้เจอคนที่คุยภาษาเดียวกัน ที่ที่ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าคนที่พูดกันรู้เรื่อง หรือพวกที่พูดภาษาเดียวกันมันก็จะดึงดูดหากัน ที่มีคลื่นพลังงานลบก็จะดึงดูดคนที่มีคลื่นพลังงานลบ สังเกตดูว่าคนที่มีนิสัยแบบนี้ จะมีเพื่อนที่นิสัยคล้ายๆกัน คนที่สำเร็จก็จะอยู่ในกลุ่มของคนที่สำเร็จก็จะมีเพื่อนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน เช่นเดียวกัน ดังนั้นพลังงานทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะคิดแบบไหน คุณจะ บ่นอะไรว่าคุณจะทุกข์คุณจะสุข คุณจะเศร้า สิ่งเหล่านั้นมันก็จะสะท้อนกลับหาคุณในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะปล่อยคลื่นอะไรออกไป คลื่นนั้นก็จะสะท้อนกลับหาคุณ อย่างเช่นถ้าพูดถึงว่าทำไมชีวิตซวยอย่างนี้ ชีวิตเจอแต่เรื่องไม่ดี สิ่งร้ายๆทำไมชอบเกิดกับฉัน ถ้าคุณพูดสิ่งนี้เท่ากับคุณส่งกระแสคลื่นอะไรออกไป กระแสคลื่นของความโชคร้าย กระแสคลื่นของความซวย กระแสคลื่นของความเป็นลบ แล้วคุณจะดึงดูดอะไร อะไรจะสะท้อนกลับมา นั่นก็คือความเป็นลบนั่นเอง สิ่งที่คุณให้ความสนใจ ไม่ว่าคุณจะให้ความสนใจอะไร เท่ากับคุณปล่อยพลังงานสิ่งนั้น เมื่อคุณปล่อยพลังงานสิ่งนั้นออกไป เท่ากับว่าคุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา จึงไม่ต้องแปลกใจว่าคนที่ทุกข์ทำไมถึงทุกข์ได้ตลอดชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จในความรักในหน้าที่การงานในธุรกิจทำไมเขาทำอะไรเขาก็ประสบความสำเร็จ นี่คือจุดสำคัญ คนที่สำเร็จพวกนั้นน่ะเขาก็ปล่อยคลื่นพลังงานที่มันเป็นบวก หรือคลื่นพลังงานที่มันสูงสูง แล้วเขาจะได้รับคลื่นแบบไหนกระเด้งกลับมาหาตัวเอง แน่นอนก็จะต้องเป็นคลื่นแบบเดียวกับที่เขาปล่อยไป ให้คุณไปสังเกตได้เลยว่าคนที่มีความสุขทำไมทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็โชคดีแบบคาดฝัน สิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันเป็นเพราะคลื่นพลังงานที่เราปล่อยออกไปจากตัวของเรา ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่อยากเจอเรื่องร้ายๆ เป็นคนที่เจอแต่ความผิดหวัง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ต้องการจะให้มันเกิดขึ้น จงหยุดคิดถึงมัน ยิ่งคุณให้ความสนใจกับอะไรสิ่งนั้นมันจะยิ่งดึงเข้ามาหาตัวคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเริ่มตระหนักรู้และเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณซะ ไม่อย่างนั้นคุณจะดึงดูดแต่สิ่งเดิมๆ คุณย้ำคิดย้ำทำเรื่องอะไร คุณก็จะได้แต่สิ่งนั้น ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณซะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอน